สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mike เทรดตามกราฟนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโค้ชไมค์สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิเคราะห์กราฟทองกันต่อนะครับประจำวันที่ 5 เดือนมิถุนายนครับพ.ศ. 2567 นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่าทองคำครับจากเมื่อวานนะที่เขาแบบปิดแท่งเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้โหกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้แล้วนะครับ pattern นี้ ตอนแรกก็คือมองว่าเป็น base แต่ก็ลงมานะครับแล้วก็มีแท่งนี้เขียวมาใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็เลยมองว่าเฮ้ยหรือมันจะขึ้นนะแต่สุดท้ายแท่งเมื่อวานก็ทุบลงมาปิดแดงเต็มแท่งอีกทีนึง โอเคครับก็คือวันนี้น่าจะได้เวลาเลือกทางแล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็รอติดตามพร้อมกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรียกว่าเป็นวันพุธด้วยนะครับมีข่าวสำคัญก็คือ ADP Non-Farm นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูแนวโน้มแล้วก็ทิศทางนะครับโซนไหนบ้างที่เป็นโซนน่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับผมยังไงหากใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไมค์เทรดตามกราฟไปด้วยละกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มชมคลิปกันเลยครับ let's go มาครับเดี๋ยวมาดู time frame day กันก่อนนะครับหลังจากที่บอกไปตอนต้นคลิปเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ แท่งที่เขาปิดเมื่อวานเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแท่งสีแดงค่อนข้างแบบเต็มแท่งมากๆเลยนะครับจากที่มองขึ้นนะเมื่อวานมันควรที่จะย่อมาเต็มที่ประมาณสัก 34 35 นะครับแต่ว่าสุดท้ายคือโอ้โหทุบหลุดลงไปที่ 2315 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงไลฟ์สดใน TikTok เมื่อวานก็เราไปรอ B กันที่ประมาณ 2312 ใช่ไหมก็ตกรถกันไปอีกรอบนึง <laughs> นะครับราคาก็พุ่ง rebound นะครับกลับขึ้นมานะใน time frame day เนี่ยก็กลับขึ้นมาแล้วก็มาปิดเป็นไส้เทียนหมดเลยนะครับมาปิดที่ประมาณ 2326 นะครับ จากนั้นเช้านี้ครับก็ขึ้นมา test ที่ 2334 2335 นะ มาเดี๋ยวไปดูทิศทางของ time frame day กันก่อนนะครับถ้าดูจาก time frame day เนี่ยโซนแนวที่มองว่าเป็นไส้เทียนนะครับไส้เทียนที่มีโอกาสย่อนะก็จะต้องขยับลงมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2352 นะครับอันนี้เป็นโซนของสวิงของ time frame day นะส่วนแนวรับนะครับยังมองว่า2321 2312 นะครับจนไปถึงประมาณ 2300 เนี่ย 2,300 เนี่ยก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโซน 23 22883 นะครับก็คือโซนด้านล่างนี่นะถ้าเกิดว่าเขา ลงมา test ได้ในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปรอหาจังหวะเข้าออเดอร์ B กันนะเพราะว่าโซนนี้ค่อนข้างสวยมากนะครับ ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดู time frame ที่เล็กลงมานะครับจะเป็น H4 นะครับ สำหรับ time frame H4 เนี่ยจะเห็นว่าราคาก็ได้มีการ เขาเรียกว่าไง ทำเป็น เหมือนจะเป็น head inverse head and shoulder เหมือนกันนะครับก็คือ มีไหล่ซ้ายนะครับนี่มีไหล่ซ้ายมี head แล้วก็ ไหล่ขวาเมื่อวานนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โห ลงมาลึกมากนะ แต่ไม่หลุด low เดิมนะครับที่ 15 นะ ลงมาถึงประมาณ 15.86 นะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเลย อันนี้ก็มีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับ วันนี้ราคาส่วนตัวมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมา test แถวบริเวณโซนแนวต้านตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปรอลุ้นข่าวด้วยกันนะครับในคืนนี้นะ ซึ่งแนวต้านตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่โค้ชนี่เลยครับ 2 3 4 4 4 7 2 3 4 8 นี่นะครับ ประมาณโซนบริเวณนี้ จะเห็นว่าใน H4 เนี่ย โซนนี้นะครับ เป็น order block รออยู่นะ พร้อมกับ supply ที่มี imbalance ลงมาแรงๆด้วย พร้อมกับ โอ้โห จุดกรอบเทรนด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมา test ปุ๊บแล้วมีแรงขายมานี่ new low แน่นอนเลยนะครับ คืนนี้ ยังไงรอติดตามกันดีๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพุ่งกลับขึ้นมาแล้ว ชนะไปได้ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผม พุ่งกลับขึ้นมาแล้วชนะไปได้เนี่ย เดี๋ยวทีนี้เราจะมาวัดสมการกันนะครับ ก็คือเท่ากับว่าโซนเนี้ยจะเป็นโซน invert head and shoulder ทันทีนะครับ มีไหล่ซ้าย head ไหล่ขวานะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นไปนะครับ จะขึ้นไปได้ประมาณไหนนะ เราวัดจากโซน swing low เดิมนะครับ ไปถึง swing high ล่าสุดที่เป็น neckline ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 3,400 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดราคาเขาพุ่งทะลุไปนะครับ โซนนี้ไปก็จะไปได้ประมาณ2 3,400 3,500 นะครับ ซึ่งโซนที่เรารอ retest กันเนี่ยก็คือ 2 2 3 7 4 ใช่ไหมครับ ขอเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ขอเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะ ก็ขยับมาเป็นประมาณ 2378 แล้วกันนะครับ โซนนี้ก็มองว่าเป็นโซน retest เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าข่าวคืนนี้แบบกระโดดขึ้นมาแรงๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 2378 ได้นะครับ แต่ต้องรอดูก่อนว่า swing high นี้นะครับ จะสามารถย่อได้หรือเปล่านะ swing high นี้เป็น supply zone ที่แข็งแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม อ่ะรอดูครับแนวต้านนะครับ แนวต้านวันนี้แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 2348 แล้วกันนะครับ เลขคู่เนาะ 2348 ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาพุ่งทะลุขึ้นไปได้เนี่ย ก็อาจจะมายืนที่ 60 นะครับถ้าเกิดยืน 60 ได้ปุ๊บ จังหวะที่ย่อลงมา 4748 ตรงนี้อีกรอบหนึ่งจะเป็นจุดที่น่า follow B ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าราคา confirm แล้วว่าโครงสร้างราคาเปลี่ยนเป็นฝั่งของขาขึ้นแทนนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมในทรงตอนนี้ยังมองเป็น sideway down อยู่นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น sideway ก็ไม่ sideway ทีเดียวนะครับ ถ้าเป็น sideway มันก็จะแบบออกข้างแบบประมาณนี้ไปใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็น sideway down เนี่ยจะเห็นว่าเขาพยายามแบบว่าสร้าง swing low ต่ำลงเห็นไหมครับ swing high ต่ำลง low ต่ำ high ต่ำแต่มันเป็นการลงที่แบบ high มันไม่ได้ต่ำลงมากขนาดนั้นนะ มันเป็นคล้ายๆกับ high พอๆกันกับที่เดิมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยเป็น sideway down แล้วกันนะครับ ครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปอีกทีนึงนะครับ เราสามารถตีกรอบนะ ใช้เป็นลู่วิ่งของเขาได้นะครับ ก็คือยึดจากจุด swing low นี้นะครับ เป็นจุดที่น่าจะมีโอกาสกลับตัวนะ ก็ไปรอที่แนวรับสำคัญวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2,300 นะครับ โซนนี้น่าสนใจอยู่ ยังไงลองไปวางแผนกันดูนะครับผมมาเดี๋ยวสรุปแนวต้านกันวันนี้ก่อนนะครับ แนวต้านแรกครับ ซึ่งเป็นโซนที่เฝ้าระวังแล้วกันนะครับ ยังไม่น่าเข้าออเดอร์เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าใครที่จะเข้าเทรดก็เป็นไม้เล็กๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทะลุโซน 48 ไปควรที่จะมี stop loss ด้วยนะครับ อาจจะ stop loss ประมาณสัก 1,000 จุดก็ได้นะครับ ประมาณโซนนี้ อันนี้เป็นโซนแนวต้านแรกนะครับ แล้วก็แนวต้านที่ 2 ครับ 2378 นะ แล้วก็แนวต้านที่ 3 อยู่ที่ 2390 นะ ถ้าขึ้นมา 78ถึง90 เนี่ย อันเนี้ยน่าสะสม S นะครับ ค่อนข้างน่าสะสม S เลย <laughs> อย่างน้อยๆนะครับ เขาจะต้องย่อไปสักพันสองพันเนี่ย น่าจะมีรอบย่อได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอ swing high ด้านบนกัน โอเค ส่วนแนวรับนะครับผม แนวรับวันนี้ถ้าเกิดว่าหลุดลงมาเลยนะครับ แนวแรกเนี่ยจริงๆใน time frame H4 เนี่ยเหมือนเขาจะทิ้งร่องรอยราคาไว้นะครับ ร่องรอยราคาไว้นะอยู่ที่ประมาณโซน 2327 เนี่ย ถ้าเกิดว่าย่อลงมาจุดนี้นะครับ อาจจะมีรอบเด้งได้สั้นๆนะ แต่เด้งรอบนี้อาจจะเด้งเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับแต่ต้องรอดูว่าเขาไป test ที่ 48 ก่อนนะ ถ้า test 48 ปุ๊บแล้วทุบมาเนี่ยจุด 2728 เนี่ยจะเป็นจุดเด้งแล้วลงต่อนะครับ อ่ะส่วนแนวรับวันนี้ให้ไว้ที่ 2312 2300 แล้วก็ 2285 นะครับ ยังไงลองไปวางแผนกันดูนะครับ อ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูข่าวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพาไปดู DXY นิดนึงนะครับว่าราคาเป็นยังไงบ้าง สำหรับ DXY นะครับ โอ้โห บอกเลยครับว่า เหมือนจะ break นะครับ ราคาแท่งนี้เนี่ย จริงๆเขา break กรอบสวิงพักตัวตรงนี้ขึ้นลงมาแล้วนะครับ แต่ว่าที่ยังลงไม่ได้เนี่ย เพราะว่าติดเป็นโซน retest นะครับ โซนแนวรับสำคัญเป็น key level นั่นเอง ต้องรอดูว่าคืนนี้ข่าวจะไปทางไหนต่อนะครับ แต่แนวโน้มสูงมากนะที่จะกดตัวลงไปต่อนะครับ แต่ถ้าไม่กดตัวลงไปต่อก็อาจจะขึ้นมาเพื่อ retest ประมาณ 104.600 นะครับ ถ้าขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็จะลงตามเทรนต่อนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองนับ swing low ตรงนี้ก็ ยังนับได้แค่เป็น 2 อยู่นะครับ ถ้านับจาก สวิงนี้มาสวิงนี้นะครับ 1 อันนี้เป็น high ที่ต่ำลง แล้วก็อาจจะไปสร้าง low ที่ต่ำลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนแล้วก็ค่อยพุ่งขึ้นไปแบบนี้ ส่วนตัวก็มองภาพประมาณนี้นะ ซึ่งแนวต้านนะครับ แนวต้านเนาะ ถ้าเกิดเขาจะทุบลงไปเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 กรณีนะครับ 2 กรณี อ่ะแนวแรกครับ แนว retest แรกจะอยู่ที่ 104.600 นะ แล้วก็แนวที่2เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าโซนเนี้ยเป็นกรอบแนวต้านสำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าหลุด ถ้าเกิดว่ากลับขึ้นมาอีกรอบนึง 105 เนาะ แล้วไม่ทะลุตรงนี้นะครับ จุดนี้จะกลายเป็นปลายไส้แล้วก็เทลงไปที่ 103 อีกรอบนึง อ่ะถ้าเกิดว่า DXY ยังมองว่าในฝั่งของขาลงต่อแบบนี้ ทองคำก็มีโอกาสที่จะพักตัวแล้วขึ้นต่อนั่นเองนะครับ พักตัวแล้วขึ้นต่อนะก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้ถ้าเกิด DXY ลงนะครับทองคำก็ ถ้าเกิด DXY ขึ้นก่อนทองคำก็อาจจะมา retest แถวแถวโซน 2312 หรือว่า 2,300 ตรงนี้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นไปที่ 2378 นะครับ เพราะว่าถ้า DXY กดตัวลงมาเนาะ DXY สมมุติว่า DXY ขึ้นมาก่อนแบบนี้ที่เราดูกันเมื่อกี้ DXY อาจจะขึ้นไป test แนวต้านก่อนแล้วก็ทุบใช่ไหมครับทองคำก็คือจะลงมา test แนวรับโซนนี้ก่อนแล้วก็พุ่งขึ้น ประมาณนี้ครับประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวลองดูข่าวคืนนี้กันนะครับถึงแม้ว่าถ้าเกิดคืนนี้ไม่แรงนะเดี๋ยวเราก็ไปติดตามมันสู่อีกทีนึงเพราะว่าเป็นข่าว Non-Farm นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวพาทุกคนไปดู Forex Factory เลยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้ครับก็จะเป็น นี่ครับ ADP Non-Farm Employment Change นะครับเราไปดูตัวเลขคาดการณ์กันนิดนึงครับผมครั้งก่อนนะครับประกาศไว้ที่ 192K นะครับแต่ว่า forecast นะครับคาดการณ์ครั้งนี้ประกาศไว้ที่ 173K ซึ่งตัวเลขก็ลดลงมาไม่เยอะมากนะครับแต่เราต้องไปรอดูที่เขาประกาศจริงๆว่าจะมากกว่าครั้งก่อนหรือว่าจะน้อยกว่าครั้งก่อนเท่าไหร่นะครับตรงนั้นจะส่งผลถึง US ดอลลาร์ค่อนข้างแรงมากๆนะครับผม แล้วก็จะมี USD นะครับเป็น ISM Service PMI นะครับตอน 3 ทุ่มนะ สำหรับข่าวนี้มองว่าอาจจะกลางๆนะครับกลางๆข่าวที่แรงก็คือ 1 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมไปพร้อมกันในค่ำคืนนี้นะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของวิเคราะห์กราฟประจำวันนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับหากใครที่สนใจเนาะอยากเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันในกลุ่มนะผมก็จะมีกลุ่มฟรีด้วยนะครับทุกคนสามารถจิ้มลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเข้าร่วมกลุ่มฟรีได้เลยนะครับผมก็ในกลุ่มก็จะมีแผนการเทรดให้ต่างๆด้วยนะครับผมแล้วก็หากใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการเทรดเนี่ยแล้วก็ไปพูดคุยกันในกลุ่มได้นะครับแล้วก็อีก แบบนึงนะครับก็คือหากใครที่สนใจเนาะอยากเข้ากลุ่ม Signal นะครับผมจะมีเป็นกลุ่ม Signal ด้วยนะครับผมก็ในส่วนของ Signal เนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น2 Signal นะจะมี Signal เทรดสั้นกับ Signal เทรดยาวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคู่ของทองคำเป็นหลักนะ เผื่อใครที่ชอบเทรดทองอยู่แล้วแล้วก็อยากได้สัญญาณนะครับไปเทรดพร้อมๆกันก็สามารถสอบถามรายละเอียดที่แอดมินได้เลยนะครับจะมีนี่เดี๋ยวผมให้ดูสถิติของเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสถิติของ เดือนที่แล้วนะครับผมก็เป็นเดือนเมษายนนะครับก็เรามี win rate โทษครับผมเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับก็เรามี win rate อยู่ที่ 91% นะครับผม win อยู่ประมาณ 22,300 จุดนะครับ loss ที่ 2,500 นะแล้วก็ profit มีอยู่ที่ 19,800 จุดอันนี้เป็น profit ก็คือที่ชนะลบกับที่เราแพ้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น หน้าเทรดนะครับว่ามีการเข้าเทรดอะไรบ้างนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่ของ XAU เป็นหลักเลยนะแล้วก็ตั้งแต่วันที่2นะครับยาวไปจนถึงวันที่17เนี่ย เราไม่แพ้เลยนะครับเราไม่แพ้เลยนะก็บวกมารัวๆแล้วก็ไปแพ้วันที่17เนี่ย1ไม้นะครับก็คือโดน stop loss ไป800จุดนะหลังจากนั้นก็รันยาวมาเรื่อยๆนะครับทั้งเดือนเนี่ยแพ้ไป3ไม้เองนะครับทั้งหมดเนี่ยเทรดไป37เทรดนะแพ้ไป3เทรดแล้วก็ win ถึง34เทรดเลยนะครับผมหากใครสนใจบริการห้อง Signal ก็สอบถามรายละเอียดที่แอดมินได้เลยนะครับจะมีค่าบริการอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับอันนี้เป็น บริการแบบตลอดชีพนะครับไม่ใช่ 4,900 ต่อเดือนหรือว่า 4,900 ต่อ 3 เดือนหรือ 4,900 ต่อปีนะอันนี้คือครั้งเดียวแล้วก็ตลอดชีพนะครับที่สำคัญคือสามารถใช้ได้ทุกโบรกเลยนะครับผมหากใครสนใจบริการ Signal ก็สอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับในกลุ่ม Signal อย่างที่บอกคือผมจะมีซิกให้แบบ ให้อยู่2แบบจะมีเทรดสั้นแล้วก็เทรดยาวนะครับเทรดสั้นก็เก็บกำไรนะครับ300 500 จุดนะครับผมส่วนซิกเทรดยาวเนี่ยจะพาทุกคนเก็บกำไรนะครับประมาณ800ถึง 1,500 จุดนั่นเองนะครับแล้วก็แต่ละซิกแต่ละออเดอร์เนี่ยก็จะมีจุดเข้าให้มี TP ให้มี SL ให้เป็นแผนที่ชัดเจนเลยนะครับอ่ะก็สามารถกดตามได้เลยนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ยังไงสุดท้ายนี้หากใครชื่นชอบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับขอให้ทุกท่านครับพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ